สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับลักกี้ไพ่ยิปซีพยากรณ์อีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาทำนายดวงในวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม สองห้าหกห้า ให้กับคนทั้ง เจ็ด วันเกิดนะคะ มาเริ่มต้นที่คนวันอาทิตย์ สาม ใบนะคะ อ่า คนวันอาทิตย์มี Emperor นะคะ มี Lover นะคะ และมี หก ดาบนะคะ เขาบอกว่าคนวันอาทิตย์นะวันนี้นะคะ เจ้าชะตานะเรื่องการงานดีนะคะ มีความมั่นคงมั่งคั่ง มั่งคั่งด้วยนะคะ มีความมั่นคงดีนะคะ บางคนได้เลื่อนขั้นเลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งนะ บางคนก็ผู้ใหญ่ให้โชคให้ ให้คำเขาเรียกว่าอะไร ให้ให้โชคให้คุณนะคะนะ ทำงานกับต่างคน เอ่อ ชาวต่างชาติต่างภาษาก็ดีนะคะ ต่างถิ่นแดนไกลดีนะคะ นะ วันนี้เรื่องของ อ่า ตำแหน่งหน้าที่การงานดีนะคะ นะการงานปังนะคะ นะ และยังมีเรื่องของ อ่า มีการเริ่มต้นอะไร บางคนนะเปิดบริษัทใหม่วันนี้นะ นะคะ ก็คือถามว่า ถ้าสมมุติว่ามีคนที่เปิดบริษัทใหม่วันนี้จริงๆนะ บริษัทนี้จะเป็นอย่างไรในอนาคตนะคะ มันจะดีขึ้นตามลำดับเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆ ค่ะ แต่ว่า ดีขึ้นชัวร์นะคะ นะ ไปช้าๆ เติบโตช้าๆ แต่ว่ามั่นคงนั่นนั่นเองนะคะ นะ บางคนได้ร่วมหุ้นร่วมทุนนะคะ เปิดห้างส่วนจำกัดใดๆ บางคนก็ทำธุรกิจใหม่ๆ บางคนได้ใช้เวลากับคู่ของตัวเองมากขึ้นนะคะ นะ ไม่ว่าจะเป็นคู่หุ้นส่วนคู่เพื่อนคู่ partner ต่างๆนะคะ นะ คู่ อ่า ได้หมดแหละเนาะนะคะ แล้วก็บางคนอาจจะมีเรื่องของการเดินทางเกิดขึ้นด้วยวันนี้ถ้าคุณไม่เดินทางไปก็อาจจะมีคนเดินทางมาหาก็ได้นะคะ ตามนั้นเลย ขอไพ่ทักพิเศษนิดนึง อืม ไพ่เตือนบอกว่าเหนื่อยนักก็พักหน่อยนะคะ นะ บางคนอาจจะ อ่า ที่ผ่านมาทำงานหนักเนาะนะคะ ก็อยากจะให้หยุดพักหรือว่าใช้ holiday ใช้ อ่า วันลาต่างๆนะ ให้ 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 เรียกว่าพักร่างกายบ้างอะไรอย่างเงี้ย บางคนอาจจะมีไม่สบายได้นะคะ เจ็บป่วยเล็กๆน้อยๆนะคะ ตามนั้นเลย ต่อไปคนวันจันทร์นะคะ คนวันจันทร์สามใบ คนวันจันทร์มี Page of Swords เนาะ มี Wheel of Fortune นะคะ และ ราชินีถ้วยนะคะ เขาบอกว่าคนวันจันทร์วันนี้นะ คุณมีความหยิ่งทะนงเชื่อมั่นในตัวเองสูงนะคะ นะ แล้วก็อาจจะมีความดื้อๆรั้นๆไม่ค่อยฟังใครสักเท่าไหร่นะคะ หรืออีกในหนึ่งคุณต้องเดินทางนะคะ หรือต้องไปทำภารกิจใดๆ ซึ่งจะต้องเป็นคุณเท่านั้นถึงจะสำเร็จนะคะ อย่างใดอย่างหนึ่งนะคะ เขาบอกว่าตอนนี้โชคชะตานะ มันยังเดิน มันยังเดินเดินหน้าไปเรื่อยๆนะคะ ยังไม่หยุดนิ่งนะ เพราะฉะนั้นดวงของคุณจะเปลี่ยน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 ไปอย่างนี้เรื่อยๆนะคะ นะ ยังไม่หยุดนะคะ แล้วก็มีควีนคัพอย่างนี้ก็คือมีคนคอยให้กำลังใจอยู่นะ แต่คนนี้เขา action อะไรไม่ค่อยได้มากค่ะ แต่มีเขามีความจริงใจสูงนะคะ ก็คอยให้กำลังใจอยู่นะคะ มีความจริงใจให้กับคุณนะคะ หาข้าวหาปลาหาหยูกหายานะคะ ให้คุณได้อ่ากินได้อยู่นะคะ ตามนั้นเลยนะคะ อ่าขอไพ่ทักพิเศษหน่อย อ่าระวังเรื่องปุบปับฉับพลันตกอกตกใจนะคะ ต้องมีสติมากๆในวันนี้นะคะ ต้องระวังนิดหนึ่งนะคะ ต่อไปไปต่อที่คนวันอังคารนะคะ คนวันอังคารมีห้าเหรียญนะคะ มีสองถ้วยนะคะ มีห้าถ้วยอีกนะ คนวันอังคารทำไมมาห้าถ้วยทุกวันเลยนะคะ เขาบอกว่าคนวันอังคารเนี่ยนะคะ อ่า ระวังเรื่องการใช้จ่ายเงินหน่อยนะตอนนี้นะคะนะ เรื่องของเงินทองเนี่ยอาจจะมีเรื่องของการถูกคนหยิบยืมก็ได้นะคะ หรือว่ามันอาจจะลำบากถ้าคุณใช้ไม่ไม่ระวังเนี่ยจากวันนี้ไปนะคะนะ บางคนมีอาการเจ็บป่วยไม่สบายนะคะ คุณสุภาพสตรีระวังเรื่องของอ่ามดลูกนะคะนะ บางคนก็มีอาการอ่าเกี่ยวกับมดลูก หรือว่าอาการของแบบสุภาพสตรีอะค่ะนะคะ ประจำเดือนมาไม่ปกตินู่นนี่นั่นนะคะ ถ้าว่าไปพบแพทย์ก็จะเจอหมอดียาดีก็จะหายได้นะคะ ระวังเรื่องของสุขภาพจิตด้วยคุณขา เพราะว่ามีห้าถ้วยอย่างนี้นะคะ ทำให้คุณรู้สึกจิตตกคิดมากนะคะ ถ้าไม่เกิดขึ้นกับคุณจะเกิดขึ้นกับบริวารนะคะ ตามนั้นเลย ขอไพ่ทักพิเศษค่ะ อ่า เรื่องของหน้าที่การงานมีความมั่นคงดีนะคะ การงานบ้านช่องห้องหอทุกอย่างดีนะ บทสรุปมันดีมันคือดีนะคะ เพราะฉะนั้นต้องระวังเรื่องของการใช้จ่ายสุขภาพแล้วก็ ความคิดของเรานะคะ ตามนั้น ต่อไปคนวันพุธนะคะ วันพุธสามใบ วันพุธมีสี่ถ้วยนะคะ วันนี้วันพุธท้องอืดหรือเปล่า <laughs> นะคะ แล้วก็มีคิงคัพเนาะนะคะ แล้วก็มีคิงเหรียญเอาซี่นะคะ เขาบอกวันนี้นะ คนวันพุธนะคะ บางทีบางคนเนี่ย หงุดหงิดนะคะ บางคนปวดท้องนะคะ บางคนมีกรดมีแก๊สในกระเพาะเยอะเกินไปนะคะนะ แต่ว่าเจ้าชะตาก็ยังมีความมั่นคงยังมีอารมณ์ที่ดีอยู่นะ บางทีก็แบบว่ายังเขาเรียกว่าอะไรยังรับแขกได้หน้ายังรับแขกได้ <laughs> นะ หน้ายังไม่หงิกไม่งอนะคะ วันนี้ก็ยังเป็นที่พึ่งของคนทั่วไปของบริวารได้เป็นอย่างดีอยู่ วันนี้อาจได้พบนายทุนนะคะ หรือเจอคนที่เขาร่ำรวยนะคะนะ ได้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ได้พบปะพูดคุยหรือว่าได้พบเจอนะคะ กับนายทุนคนรวยเจ้าสัว <laughs> เยอะไปไหมนะคะ ธนาคารได้ไหมโรงจำนำได้หมดนะคะนะ คนที่มี อ่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มีทรัพย์เยอะๆอ่ะนะคะ วันนี้อาจได้พูดปะพบอ่าพบพบเจอพูดคุยหรืออีกในหนึ่งนะคะ ก็จะมีคุณจะได้เงินนั่นแหละนะนะคะ บางคนไปขอสินเชื่ออะไรไว้ก็อาจจะอนุมัติละค่ะวันนี้นะนะคะ อาจอาจจะอนุมัติ แต่ว่าอาจจะไม่ถึงวงเงินที่เรา คาดหวัง ก็ได้นะ อาจจะแบบ อ่าเขาอ่าขอไปสิบล้านเขา อนุมัติมาแค่เก้าล้านเก้าล้านเก้าแสนเลย <laughs> ประมาณประมาณนี้เนาะนะคะ ขอไพ่ทักพิเศษหนึ่งใบ อ่าระวังเรื่องผูกมัดรัดตัวนะคะนะ บางคนก็เนาะได้เงินแล้วก็เป็นหนี้สิคะต่อไป <laughs> มันก็ได้อยู่เนาะนะคะ ระวังเรื่องผูกมัดรัดตัวตามนั้นเลยค่ะ ต่อไปคนวันพฤหัสเนาะ พฤหัสมีแปดเหรียญนะคะ มี ไพ่พระสังฆราช แล้วก็มี The Wheel of Fortune นะคะเขาบอกว่าคนวันพฤหัสนะก็ยังทำมาหากินเก่งเนาะนะคะสองมือน้อยๆยังสร้างเงินสร้างรายได้ได้เป็นอย่างดีนะคะนะแถมคุณยังมีจิตใจเมตตา กรุณานะคะ หรือว่าช่วงนี้นะคือเข้าถึงพระธรรมเข้าใจธรรมชาติมากขึ้นเนาะนะคะ มีความปรงมีความคิดได้มากขึ้นนะคะ บางคนก็มีจิตเมตตาหรือว่าอยากทำบุญต่างๆนานาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ช่วงนี้ก็จะจิตใจดีนะคะเนาะเออสวยๆอะไรอย่างเงี้ยเนาะนะคะ แล้วก็เขาบอกว่ามี The Wheel of Fortune นะก็อาจจะเข้าไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของอ่าโชคชะตานะคะ หรือโชคชะตาตอนนี้มันยังไม่หยุดนิ่งนะมันก็ยังหมุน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 เวียนเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะคะนะจากร้ายก็จะกลายดีขึ้นเรื่อยๆนะคะนะเออขอไพ่ทักพิเศษดีกว่า อ่าไพ่บอกว่าระวังอาจจะมีเรื่องของการเดินทางเกิดขึ้นได้นะคะ ตามนั้นเลย ต่อไป คนวันศุกร์นะคะสามใบวันศุกร์มี อัศวินถ้วยนะคะ มีเจ็ดถ้วยไอ้เจ็ดเหรียญทันโทษนะคะอัศวินถ้วยแล้วก็เจ็ดเหรียญแล้วก็ เด็กถือไม้เท้านะคะเขาบอกคนวันศุกร์นะวันนี้นะคะ เจ้าชะตานะอาจมีเรื่องของบางคนได้รถใหม่นะคะ บางคนก็อาจจะมีเรื่องของอาจเจอพบรักนะคะ ได้ไปหาคนรักอะไรอย่างนี้ก็ได้นะ บางคนก็มีคนมารัก คนมาจีบ คนมาชอบนะคะ คนมาแอบชอบพอพูดเขาเรียกว่าอะไรคนมาแอบจีบอะไรอย่างนี้เนาะประมาณนั้นนะคะ หรือเอาโชคลาภข่าวดีมาให้ เออ คนนำโชคมาให้อะไรอย่างนี้ก็ได้นะ ไม่ได้มาจีบอย่างเดียวเนาะนะคะนะ แล้วเขาบอกว่าเรื่องของการเงินที่คุณรอคอยนะ หรือว่าสิ่งที่คุณทำไว้วันนี้นะคะ มันยังไม่เห็นผลภายในวันนี้ แต่ว่ามันจะออกดอกออกผลในภายภาคหน้า เก็บเกี่ยวได้แน่นอนนะคะนะ บริวารของคุณก็คอยให้ความช่วยเหลือแล้วก็ซื่อสัตย์ดีนะคะ คอยเป็นกำลังสำคัญให้คุณได้เป็นอย่างดีนะคะ น่ารักมากๆ ขอไพ่ทักพิเศษค่ะ อ่าวันนี้เหนื่อยหน่อยนะคะนะ แต่สำเร็จได้ดีตามนั้นเลยนะคะ ต่อไปคนวันเสาร์นะคะ คนวันเสาร์สามใบ คนวันเสาร์มีสองถ้วยนะคะ มี The Star นะคะ และท้ายเป็น Death นะคะ คนวันเสาร์เขาบอกว่าสุขภาพต้องระวังเลยนะ มาทั้ง Death มาทั้งสองถ้วยอย่างนี้นะคะ ต้องระวังสุขภาพนิดนึงนะคะ อ่า เขาบอกว่าถ้าไม่สบายควรหาพบหาหมอนะคะ ควรพบหมอพบแพทย์นะคะ แล้วก็จะได้หายนะคะ จะได้ดีขึ้นนะคะนะ อ่า บางคนอาจจะมีเรื่องของการได้พบคู่นะคะ วันนี้อาจได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะคะ กับใครสักคนหนึ่ง หรือว่าอาจจะได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆกับกิจการงานของตัวเองนะคะ ไม่ว่าคุณจะไปเริ่มต้นเปลี่ยนที่อยู่เปลี่ยนถิ่นฐานนะคะ ย้ายประเทศย้ายชาติได้หมดเลยนะคะ นะ ถ้าบางคนย้ายชาตินี่อาจจะย้ายมาจากต่างชาติกลับมาไทยอย่างนี้ก็ได้นะคะ หรือย้ายจากไทยไปต่างชาติก็ได้เหมือนกันนะ เพราะว่ามีเดทนะคะ อืม นะคะ แต่ระวังเรื่องสุขภาพด้วยนะนะคะ ต้องระวังเรื่องสุขภาพหรือข่าวคนจบ คนเจ็บคนจากค่ะ ไม่ใช่คนจบ คนเจ็บคนจากได้ หรืออาจจะต้องไปเยี่ยม เพื่อนที่โรงพยาบาลอะไรเงี้ยไปเยี่ยมคนป่วยอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ บางคนได้ไปงานศพงานขาวดำต่างๆนะคะ ตามนั้น ขอไพ่ทักพิเศษค่ะ อ่าวันนี้นะถ้าคุณไม่ไปก็จะมีคนมาหานะคะ เรื่องการงานอาจได้ข่าวจากทางไกลนะคะ ตามนั้นเลยนะคะ จบแล้วเจ็ดวันเกิดเป็นยังไงกันบ้าง อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจวันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ